เอาไปลวกกินเด้อพี่น้องเด้อหวานหน่วยๆเลยพี่น้องแกงใส่ไข่มดแดงตรงนี้เนาะที่เสียบ มามาพี่น้องมาเบิ้ง มาเบิ้งครับคุณครับโอ้ย ยอดผักหวานยังไม่เหี่ยวผักเหี่ยวเนี่ยพี่น้องนี่ นี่ล่ะ
แม่นอยู่บ่
ว้ายนี่แล้ว
เอามาตลอดบ่เคยเห็นต้นนี้
อ่อนๆนี่มันนี่เขาเอาไปลวกกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
โอ้เด็ดออกเลย
เพียเพีย อู้เบิ้งที่ละพี่น้อง คุณนะครับคุณนะ กินในเบิร์ดได้นี่ โอ้ หาจังสิเลยครับ
อ่า
เพียโอ้เบิ้งที่ละพี่น้อง
มันเป็นผักหวานดีบ่
โอ้ยของแท้เนี่ยครับนี่ผักหวานครับของแท้
เด็ดดีๆนะเอามานี่แล้วสิเด็ดแน่ๆ
ต้องสิกินให้เบิ้ง อืมหวานหน่วยๆเลยพี่น้อง
มานี่มานี่สิเด็ด
ของแท้ครับ อืมจะได้กินสดๆจังหวานเนี่ย เอาเอาไปเบิร์ดนี่แหละ
เออใจเย็นๆ
ได้แล้วแล้วกินครับหมดแรงอืม ไป
มีอีกบ่
คือมันละหวานนี่ดีเนาะ
เอานี่อันนี้ก็มีเนี่ย เนี่ยเต็มอยู่
ไหน
เนี่ย เนี่ยยอดกำลังงามเลย
อู้อีตัวเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง อ่า มีเสย
ยอด ปัวงามๆ
อืม
ถือเขาสิ นั่นดิ
ก็ได้อยู่ได้แกงได้กินครับ
นี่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 ยอดหนึ่งงาม
โอ้ยยอดนี่ไหม
นี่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 ยอดนี้ยาวๆใช่ไหม
มะลินี่กัน ใส่
นั่นละ แม่นบ่
โอ้ เอา นี่แหละพี่น้อง โอ้ย แกงใส่ไข่มดแดงตรงนี้เนาะที่เสียบอ่ะ
แบ่งต้นนู้น โอ้ยช่างมาพอเห็ดปวกแน่นอ ตั้งโคโมเคมี เทิงโพดนี่เห็นได้เป็นหยัง เอ๊ะอันนี้โอ้ใบแก่กับแก่เบิดเนาะ
อืม อันนี้ยอดบ่ใหญ่ปานใดครับ
เอาพอละ
เบิดแล้ว
เอามาเบิ่งพี่น้องยอดงามๆที่กำลังแตกขึ้นนะครับจากตอต้นใหญ่ๆครับพี่น้องเป็นตาออนซอนอีหลีครับพุ่นนะครับเอ้ย เสียงเด็ดนั่นดังเปาะแปะเปาะแปะเลยครับ งามขนาดครับพี่น้องเอ้ย มาเก็บยามใดก็ได้ยามนั้นครับ ขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง
กินได้เบิด
แฮ่งเด็ดแฮ่งขึ้นครับ ยอดผักหวานป่าเด้อครับเด้อ พุ่นนะครับยอดสังหลางงามๆครับ แกงใส่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ อู้ยบ่อยากสิพากพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอนแรงพี่น้องเนาะ เอาก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมล่ะครับผม หาอยู่หากินตามธรรมชาติตามสไตล์บ่าวโจ้ อีสานออนซอนครับ เอาก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งพอได้เป็นหูเป็นตางามๆนะครับเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม